เดี๋ยวขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงครับ
ห้องน้ำ
นะครับ ก็คือเป็นระบบ variable valve ซึ่งระบบ variable valve เนี่ยนะครับมีใช้กับรถยนต์ทั่วไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น Honda เนี่ยนะครับเป็นระบบ Vtech
ได้ อันนี้ว่าVTEC
นะครับถ้าเกิดเป็นของ Toyota ก็คือเป็นของ VVTi นะครับแต่นี้นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยยังไม่มีการนำเอาระบบ variable valve นะครับมาใช้กับรถจักรยานยนต์นะครับ ดังนั้นของเราจึงเป็นนะครับกลุ่มแรกที่นำเอา variable valve มาใช้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับเราจะให้ดูหลักการทำงานของระหว่างระบบ Vtech กับระบบ vvl นะครับ ก็คือระบบ Vtech เนี่ยนะครับจะใช้มุมเพลาลูกเบี้ยวนะครับที่ มี 2 ระดับก็คือการเปิดน้อยกับเปิดปกติกับเปิดมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผนสาธิตอันนี้ดีกว่าครับจะเห็นชัดกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นในรอบต่ำๆเนี่ยระบบ Vtech จะใช้มุมครับที่มีการเปิดแบบปกติในการเปิดวาล์วนะครับ และเมื่อในรอบสูงเนี่ยระบบ Vtech จะใช้มุมที่มีขนาดความโตกว่าในการเปิดวาล์วอีกอันหนึ่งใช่ครับ
เป็นมุม มันเปลี่ยนได้ไง
มันเป็นได้ไงนะครับ โดยมี ชุดไฮดรอลิกนะครับที่อยู่ในระบบกลไกนะครับ เข้ามาดันเข้ามาทำให้วาล์วทั้งสองตัวนี้นะครับ เปิดพร้อมกันนะครับผม
อ๋อ
ใช้มุมองศาเปิดที่สูงกว่าครับผม
คือมันมีสองแคมอยู่แล้ว
ใช่มี2แกมครับผม
แต่อาศัยพ่วงเอา
ใช่ครับพ่วงกันไปครับผม อันนี้เป็นระบบของ Vtech นะครับ แต่ว่าระบบ vvl ของเรานะครับ จะเป็นมุมเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ที่ดีตั้งแต่ นะครับ มุมน้อยไปถึง
เป็นโคนไปเลยใช่ไหม
มุมมากใช่ครับ เนี่ยครับของเรานะครับ ตั้งแต่มุมน้อยนะครับ ไปถึงมุมมากนะครับ ซึ่งในรอบต่ำเนี่ยนะครับ ของเราก็จะ เปิดให้อากาศหรือว่า ID เนี่ยเข้าไปในกระบอกสูบได้น้อยนะครับ ในส่วนนี้มันจึงลดการใช้น้ำมันได้ เพราะว่าน้ำมันที่เข้ามาจากผสมกันใน คาร์บูเรเตอร์ระหว่างน้ำมันกับอากาศเนี่ยก็จะเข้ามาในกระบอกสูบได้น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในรอบสูงเนี่ยของเราใช้มุมเพลาลูกเบี้ยวที่มีขนาดความโตกว่า
แล้วมันมีตัวอะไรดึงให้แกนมันเข้าออกได้
ใช่ครับ ก็มีเป็นชุดกลไกตัวดันนะครับ อันนี้เป็นระบบ VR ถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆเนี่ยไม่ว่ารถต่ำหรือรอบสูงเนี่ยมันจะใช้มุมเพลาลูกเบี้ยวที่มีการเปิดแบบเดิมเนี่ยทำการเปิดนะครับ ไอ้ส่วนนี้มันจึงไม่ช่วยลดกำลังงานในรอบต่ำได้นะครับ
อืม
ก็คือระบบ vvl ของเราครับใช้ ชุดกลไกตัวดันนะครับ ก็คือชุดอันนี้ฮะนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นของจริงก็อยู่ทางด้านนี้ครับ
เอาจากรูปตรงนี้
ครับผม เราจะอธิบายที่รูปก่อนนะฮะ อันนี้คือตัวเร่งรองนะครับ นี่คือตัวเร่งหลักนะครับ นี่คือปลอกเกลียวนำอันนี้คือปลายเกลียวนำนะครับ อันนี้คือเพลาลูกเบี้ยวของแบบเรียวของรถระบบ vvl นะครับ นี่คือเฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้คือเป็นชุดที่เราทำขึ้นมาทั้งหมดเลย
เอาที่มันจะขับให้เข้าออก
ใช่ครับ ก็คือขับเข้าออกยังไงมาดูทางด้านนี้ฮะ นะครับโดยที่เราใช้สายคันเร่งเป็นแบบ2หัวนะครับอีกหัวหนึ่งจะต่อเข้ากับที่คาร์บูเรเตอร์นะครับที่ลูกเร่งนะครับโดยอีกหัวหนึ่งจะต่อเข้ากับที่ตัวเร่งรองซึ่งตัวเร่งรองตัวนี้นะฮะทดรอบทำให้ตัวเร่งหลักนะครับเกิดการหมุนรอบได้มากขึ้นนะครับจากนั้นจะทำให้ตรงปลายเกลียวนำเนี่ยฮะดูรูปนี้ครับผม นี่ครับตรงปลายเกลียวนำเนี่ยฮะ เกิดการหมุนรอบแล้วทำให้ปลายเกลียวนำเกิดการดันพาลูลูกเบี้ยวให้เกิดการเลื่อนสไลด์ดังนั้นจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงของมุมนะครับตามรอบเครื่องยนต์ตามที่เราควบคุมหรือว่า control ที่ คันเร่งนะครับ
เป็นกลไกควบคุมตลอดเลยนะ
ใช่ครับระบบกลไก
เร่งมากก็ เปิดมากเร่งน้อยก็เปิดน้อย
ใช่ครับ ส่วนนี้เราได้ทำการทดลองระหว่างรถระบบเดิมกับรถระบบ vvl เนี่ยนะครับ จาก ดูที่กราฟนะฮะตั้งแต่ความเร็ว 10 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเฉลี่ยกันแล้วนะครับส่วนนี้จะประหยัดอยู่ที่ 15.18% สังเกตเห็นได้ว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยของเราจะประหยัดที่สุดนะครับก็คือการใช้ความเร็วของจักรยานยนต์ที่ประชาชนทั่วไปนะครับใช้ขับขี่กันบนท้องถนนนะครับผม ด้านมลพิษของเราก็ต่ำลงกว่าของเดิมนะครับอย่างเช่น ค่าคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับต่ำลงอยู่ที่ เนี่ยฮะ 9.73 ที่ 36.36% นะครับ ตัวนี้เราได้ ทำการจดสิทธิบัตรนะครับทางด้านลูกเบี้ยวนะครับเพื่อว่าจะใช้สิทธิบัตรเนี้ยนะครับ นำมาเสนอให้กับบริษัทหรือห้างร้านต่างๆที่สนใจ นำเอาระบบนี้ไปใช้กับรถยนต์ที่จะนำผลิต นะครับมาใช้ สู่เชิงพาณิชย์หรือว่าอาจจะมีรถรุ่นนี้นะครับมาใช้ในอนาคตต่อไปก็เป็นได้ครับผม
ดีมากดีมากชื่ออะไรครับ
พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีครับผมชื่อนายปรีชาวิทย์จับไปอินครับผม
และอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งชื่อนายปิยะช้างงาครับ
ดีมากขอบคุณครับ